วางหลังหลังหลัง
เอ้ย นิ่งไว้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 มึงนิ่งไว้มึงเชื่อกูนิ่งไว้
พี่มันเห็นพี่มันเห็น
ผมว่ามันเห็นเรานะพี่
นิ่งไว้เชื่อพี่ดิโอ้นิ่งไว้ไอโอมึงถอยหลังทำไมโอ เฮ้ยมันมีข้างนอกวะ รู้จักลูกซองอีสปอร์ตป่ะ เออโดดมาสิโดดมาอย่างนั้นแหละโดดมา เอ้ยมานี่มานี่
โอ๊ย เดินติดแงง
เดี๋ยวติดแงง
ไปไหนอะ จะไปไหนอะบอกอีก
ไปโพก็ได้ แต่ค่าดักสะพานจะได้แฟร์สองลูก
ไปปากกาพานที่เดิมใบเอิก
ไม่เอาพวงเหรอพี่
เอ้ยเจอพี่ดิ มุกนี้พี่เล่นมาเป็นร้อยรอบแล้วเต้
ยอดเลยพี่
เต้ยังไม่เคยรู้จักความสนุกใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะพาไป
ขี้คุยชิบหาย
ไม่เอาแบบไปยิงเขา4-5 นัดแล้วน็อกแบบเมื่อกี้นะพี่ไม่เอา
ไม่มีใครน็อกไม่มี จริง เดี๋ยวจอดเดี๋ยวเล่นตรงนี้อีเต้มันก็โวยวายอีกพี่โดนยิงหลังไหมเนี่ยพี่ แล้วงึดใจนัก
มันยิงเรื่องรถเหรอ
เอาเลยใช่ไหมพี่ เอาไหมล่ะพี่
อ๋อไอ้ดับ
ไม่ต้องไปมึงเชื่อพี่มึงเชื่อพี่ มา
เอาละเข้ามาประจำที่จำที่ได้ไหม
ใจพี่ต้องการ
เออมาเชื่อพี่
บอกพี่เดี๋ยวจัดให้
มานอนมานอนมานอน
มุมเลยพี่
เออเชื่อพี่ดิ
ผมเล่นมุมนู้นได้ไหมอ่ะ
Marked a location.
ไม่ได้มันต้องเล่นมุมเดียวกัน
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอก
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ็งไม่เชื่อพี่จะเชื่อใครวะโอมบอกมาดิ ประสบการณ์การดัก100 ครั้งแล้วประสบความสำเร็จกี่ครั้ง
ถึงที่เปล่าวะ
เจ๊มาแล้วเจ๊
พี่เดี๋ยวหนูหาของแป๊บ
เดี๋ยวยิงคนขับไม่โดนบ้างเดี๋ยวยิงคนยิง
เต้เป้าหมายหลักคือด้านขวาของรถ
ขวามือ
เข้าใจไหม อย่าเสลอยิงล้อเหมือนจ่า <laughs> ไอ้เหี้ยคนตัวอย่างใหญ่แม่งสึกจะยิงล้อ
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผม
มึงเชื่อพี่เต้
ปฏิบัติ
ประสบการณ์เนี้ยพี่ดักมาเป็น100 ครั้งละ
จริงๆเราต้องยิงล้อเสร็จแล้วก็ยิงรถระเบิดพี่
มึงไปอยู่กับพี่มึงไป
เราจะได้ของมันของจะไม่เสียหายไง
มาแล้วมาแล้วหรือยัง
ยังใจเย็นมันเก็บของกันอยู่
มันจอดรถอยู่ตรงมันอยู่มันอยู่ในนี่พี่
พี่เรายิงรถ
เดี๋ยวมันก็เข้ามาใจเย็น
อ่า
มันจอด
ๆอย่าตื่นเต้นเต้เต้เต้อย่าตื่นเต้นเต้เต้ตื่นสนามเหรอ
อ่านเลยพี่
โอ้โหเต้
ไม่พูดอะไรเลย
จริงๆเรายิงรถระเบิดปุ๊บเราก็เอาหมวกสามกอสามเลยพี่
หลังหลังหลัง
เฮ้ย นิ่งไว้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 มึงนิ่งไว้มึงเชื่อกูนิ่งไว้
พี่มันเห็นพี่มันเห็น
ผมว่ามันเห็นเรานะพี่
นิ่งไว้เชื่อพี่ดินิ่งไว้ไอโอมึงถอยหลังทำไมโอ
เนี่ย
ไอโอมึงถอยหลังทำไม
เหลืองชัดๆเลยหมวกเหลืองชัดๆเลยว่า
เฮ้ยมาแล้ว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 ฮัลโหล ทุกคนพร้อม ยิงมาสิ
หนึ่งสองครับ
นั่นแหละฮัลโหล
เอ้ยที่
เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม
ที่บน
โอ้มันไม่ได้
อ่ะ
ที่บนพอ
ถมตัวบนบ้านไหมถมตัวบนบ้านไหม
ผม
ถมที่บนบ้าน
โอ้ยระเบิดเฮ้ย
โอ้ย ชิดไปชิดไปชิดไป ผมพี่ดึงเจนะ
หนึ่งมา
เต้เต้มันดาวแล้วขึ้นเลย
อ่ะหมดแล้วเหรอ
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
อ๋อ
ตายเลยเหรอ
เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบ
เนี่ยพวกเองต้องเชื่อประสบการณ์พี่ดิเล่นมามุกนี้มา20
โอ้
กว่าปีแล้ว ไม่เคยมีใครรอดไปได้หรอก
โอ้ย
โอ้ยังอิ่มอ่ะทุกคน
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
โอ้คนจริงเขาไม่ฟาร์มเยอะหรอก
ข้าวอย่างเดียว
นี่ไงวนตามหลังเราเนี่ย
มา ไปแล้ว
โอ้โหจอดยิงกันด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเล่นหน้าเนินเขาเล่นหน้าเนินนะ
จอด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 ครับเขาจอด
โดนหัวอยู่นะ
เล่นไหนนะเนิน
มันบอท เขาเล่นหน้าเนินนู้นวิ่งมาละ
เนินนี้โอม
Marked a location.
เจ็บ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  ผมถอยมาผมถอยมา เต้คำไว้ก่อน
ปั๊มยา ตัวหน้าผมอยู่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งปั๊มยา
ผมถอยมาอีก ดาวแล้วดาวแล้ว เถิดเข้าไปช่วยเถิดเข้าไปช่วยเจ๊ตัวไกลตัวไกลช่วยเต้ยิงหน่อย ดึงโอมอยู่ โอเคสวยงาม
โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลย ต้องทำอะไรเลย ของเดียว
โยกมันนอนอยู่ในทุ่งอะ
อยู่แต่เนี้ยแหละ
อุ๊ยไม่ใช่เจ๊
ว้า
นั่นไง
แล้ว
เอ๊ปล่อยเจ๊ตายปล่อยเจ๊ตาย
นี่
ไหนวะ
ร
นี่นี่วะ
Marked a location.
ถคันไทย สีแดง
Watch out!
แต่วะ
ไหนวะ นั่นไงนั่นไงต้นไม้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 สีส้ม
Watch out!
Watch out!
โอ้แค่นี้
เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน
มันก็ลงไม่ได้ละ ฝั่งนี้มีตัวเหรอ
ถ่ายพี่หาก็ถ่ายปะ
ตรงหนูตัวหนึ่งตรงหนู
เออ
กระทะกระทะกระทะโอ้มีกระทะวะน้ำมันหมดอีกเว้น
ตรงหนูตรงหนู
Watch out!
เชี่ยยิงแม่งเจ็บไปตัวทีหนึ่ง มันแว้นพี่มันแว้นมอไซค์พี่
เงี้ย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 
ไม่เอา
มันเงี้ยเหรอวะ
Watch out!
เจ็บแล้ว
Watch out!
โอ้ยโอ้ยฮัลโหล ฮัลโหล เต้เต้คือความหวังของทีม
Watch out!
เต้คือความหวังของที
Marked a location.
ม ตั้มเต้แตก
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเต้
เต้วัดกับมันวัดกับมัน1-1
ไม่อยากวัดมันรู้ตำแหน่งผมแล้วอะ
มึงก็รู้ตำแหน่งมันเปล่าวะ
ตาม
ต้นไม้
Watch out!
ไปแล้ว
ต้นไม้นะอย่าไปเชื่อ ต้นไม้นี้
Watch out!
ต้นไม้ นี้
Watch out!
อ้าว
เราต้องชุบก่อนเลยพี่
ไอเรา ไอเราก็คานหา
เอ้าเราไม่ชุบไอ้นู่นน่ะฮัลโหล
อ่ะเอาเลยโอ้โหพี่ มันยิงซ้ำอ่ะ
ไอ้ที่สอง
ปัดคาน
ตาย
ก็ต้องกระแทกอยู่ข้างหลังเองอะ
ผมกำลังโฟกัสเลยอ่ะ
ขวาแล้ว
มันทอนงูนว่ะ
มาดิมึงมาดิ โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่น่าชุบพี่เหมียวเลย
เฮ้ยชุบกันมาเพื่อนกัน
ผมก็ว่าเศร้าอยู่ไง
ชุบคนผิดแล้วขวาขวา
เออเขาเจ็บแล้วเตะเขาเจ็บแล้ว ไอ้หมอนี่เอาไป จะให้เต้โชว์ฝีมือก่อน
เอาอีกแล้วเหรอพี่
พี่เชื่อว่าเต้ทำได้
เขาต้นไม้อะ ยิงกดเข้าไปน่าจะโดน ไม่โดนไปไหนแล้ว
พี่เชื่อว่าเต้ทำได้เต้
เก็บของหนูเราเก็บของเก็บของ
อ่ะนอนวิ่ง
นอนอยู่แหละ พี่ได้
นอนดูเลย
พี่เชื่อว่าเต้ทำได้ไงเต้
สุดยอดพี่
สุดยอดเลย
สี่ตัวลงโซนบ้านพี่
พี่แต่มันสี่ปืนนะ
โอเค
Marked a location.
ไอตัววิ่งมาล้ม มา
ครับครับเหลืออีกตัวหนึ่ง
รู้ว่าเอาอยู่ รู้ว่าเอาอยู่
เอ๊ะมันออกหน้าบ้าน
รู้ว่าเอากันอยู่
ชิวๆอ่ะ ใช่ไหม ขับรถจนเหนื่อยฮะ เออ พอยิงปุ๊บมาปุ๊บป่ะ
อ๋อรถมาหน้าโพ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 
Marked a location.
หน้าโพพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงเหมือนกัน
เดี๋ยวมันก็ต้องมาหาเราเนี่ยมันเห็นฟันแฟร์เราอะ
เฮ้ย
มาแล้ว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 บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
Watch out!
ลงหนึ่งลงหนึ่งโถมไหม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 ทุกคน
ไปดิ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 
ไปดิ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 
รถก็มีไม่เอาไป
ไปนะพี่
อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป
อยู่ในท่อเหรอ
มันอยู่ใต้สะพานพี่ในท่อใน ท่อ
Marked a vehicle.
หลังไปแล้ว
เอา เยี่ยม
อยู่ไหน
แตกหมดแล้ว
มันอยู่ไหน
แตกไปพร้อมกับไอโอม
เดี๋ยวโอ้ไม่เป็นไร
ได้ออกมายิง
ฮัลโหล
เออเออเออ
เฮ้ยมีรถมาพี่
เฮ้ย
เจ็บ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 อีกร่วง
ไปไหนวะ
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
Marked a location.
บ้านนู้นบ้าน
ร่วงเฉย จบแล้ว
มันจอดอยู่ข้างหลังพี่ตรงกลางเลย
ไปดิเราต้องชาร์จมาแล้วจังหวะเนี้ย
เออพี่
พี่แป๊บนึงเก็บรอยนัดก่อน
โอ้ช้าว่า พวกมันต้องเห็นความ
เดี๋ยวก่อน
พวกมันต้องเห็นความเกลี้ยวกล่อมของเรา
เดี๋ยวก่อนนะคุณเก่งนะเดี๋ยวคุณเก่งจะโดน
มันจอด
Marked a location.
นะ
มันเข้าบ้านนี้ตัวหนึ่งพี่
เออ
นอกแล้วพี่
บ้านไหนน็อกวะ
บ้านนอกพี่ตรงนี้
Marked a location.
โกดัง เลยนะ
On my way.
งั้นจิ้ม โกดังเลยนะ
On my way.
อยู่ข้าง หลัง พี่
On my way.
อยู่ข้างหลังใช่ข้างหลัง พี่
Watch out.
พี่ที่ตรงขอบได้ขอบซ้ายอ่ะ
Okay. Watch out.
ฝั่งนู้นก็มี โดดระวังขวาเจ๊
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นอนดิ้นเลยนะนอนดิ้นเลยนะเราอะ
อะไรรอยนัดอะไรเจ๊เนี่ย
ยิงไปถึง20 นัดยังเนี่ยอ๋อเหรอ
อะไร10 นัดเอง
เติมน้ำมัน
เปลี่ยนกระสุนก็มาเปลี่ยนบนรถก็ได้มั้ง ฮัลโหล เปลี่ยนกระสุนก็มาเปลี่ยนบนรถก็ได้มั้ง
เจ๊โดนยิงว่ะ เอาไงพี่เมียวพี่
เอาไง
เอาดิ
ด้านบนเหรอพี่ไม่เห็นตำแหน่งแล้วอ่ะ
ด้านบนด้านบนพี่
ชาร์จดิ
รถมันจอดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
ชาร์จดิ เจ๊เตรียมลุย เจ๊เกมจะสเปรย์นะเดี๋ยวจะลุยกับเจ๊สองคน
เอ๊ะ โอ้ยพี่มันมาตรงนี้ตัว
มันอ้อมอ่ะพี่
เต้เอาต้นไม้นี่
ได้ครับ
พี่ต้นไม้
Watch out!
พี่ล็อกสองแล้วล็อกสองแล้ว
เอาของเหี้ยอะไรรถจะพัง
จอดิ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  ล็อกสองแล้วตรงนั้นล็อกสองแล้วเหลือตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยแม่งดึงกันแล้วอ่ะอยู่ไหนวะเต้
มันอยู่ต้นไม้ครับ
ต้นไม้ไหนอ่ะ
Enemies ahead!
ล็อกสาม
น็อกป่ะชุดขาวอะ
น็อกน็อกน็อกเหลือตรงนู้นเหลือตรงนู้น
ขาวน็อกป่ะ
Watch out!
แนวสโมกก็เตะแนวสโมก
เดี๋ยวพี่แป๊บนึง
มันดึงกันหมดเลย ชุดหมอยชุดเหมยอ่ะ มันนึงจะเปลี่ยนกระสุนอยู่
นอนอยู่เจ๊ อันนี้ซ้ำเจ๊
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Mark the location.
โอ๊ย ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้
Watch out!
เออ โหยิงเป็นน็อกสามไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
รู้จัก
โอ้จ่ายแล้ว
เล่นปาร์ตี้ใครไม่เล่นเล่นกับปาร์ตี้เรา
เอารถไปเลยพี่เอารถไปเลย
โอ้โหเจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ตรงนี้มี100 นัดอีกเจ๊
โอ้กระสุนไม่มีแล้ว
เนี่ยโอ้กระสุนเยอะแยะกระสุน200-300 นัดเนี่ยตรงเนี้ย เอาไปสองกระบอก
คือสด
อย่างคูลอ่ะบอกเลย
จากนี้พี่เหมียวบ้านนี้พี่มีรถชน
อ้าวล้อตีที่หมดเมื่อกี้โอ้เจ๊ยิงไปสามตัว
Marked a location.
โอเค
เจ๊ไม่ได้เลยนี่
โอ้แต่เรา
อ่า
วิ่งนี่ เราไส้ไหลเลยนะ
พี่ ตีเขามายิงเราเมื่อกี้เขาแตกยังไง
ที่ไหนวะ
เราขิงไหนเนี่ยตีเมื่อกี้ตีคุณเก่ง
อ้าวเหรอ ต้องพยายามมากกว่านี้นะครับ
แกเมื่อกี้ โอ้
<laughs> ต้องพยายามมากกว่านี้นะครับ
เจอขิงเจอขิง
เช็ค scope อยู่พี่มันเช็คคนอยู่แป๊บนึง มันมีอีกตัวหนึ่งพี่บ้านแดง
ชุดเบฟ
Watch out!
ยังไงเต้
แล้ว
<laughs> เจ๊กูเปิดซะแล้ว เจ๊มีสองตัวนะมีชุดเบฟอีกตัวนะ
อ๋อ โอ้ ก็มา โอ้ยพี่สามตัวเลยครบสาม พี่นี่
Watch out!
เออเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวพี่ข้างนอกข้างนอกในบ้านแล้วข้างในบ้าน
จะข้างนอกหรือข้างในฮะ
กำลังจะชุบกันกำลังชุบกันข้างในข้างในข้างใน
Watch out!
โอ้ยพี่เหมียว พี่เหมียวค่ะดูดิ
เจ๊ไปเลย200 นัด เจ๊วันนี้ 200 นัด
จะลากเจซะหน่อย โอ้